เอ็ดค ah okay, ีปกินตำมะคงให้เบิ่งแน่โอเคจัดไปมื้อนี้เฮาสิมาตำมะคงเนาะก็เลยออกไปซื้อมักเล็งหลักกับเขาปุ้นแล้วก็ได้พักกาดห่อมาน้ำช้อนซ้ำหัวนี่แลหละสิ้อตำมะคงกินแบบเผ็ดๆแซ่บๆไหลสุปกินทุกคนมะคงก็ต้อยมาโซงหน่วยก่อนอ <c oughs> ื่นมุดเฮาก็ฟานเปลือกมะคงก่อนเนาะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็มาฝาก <c oughs> มื้อนี้ฝากเอาเนาะเอ่อเอามีดซับๆแล้วก็เอามีดโซงขุมซอยๆเอา ตอนนั้นหันเอาของขูดเอาแบบนั้นมันจะเหล็บกลัวแต่ตัวนี้นี่ไหลอารมณ์แบบตำมักหุงแบบบ,บ้านนี่ซอยมักหุงกบสิประมาณนี่แหละทุกคนตอนบนอ่บนอยบวอยบวไยเนาะใส่มีดสองคมซอยเอาหากคลิปไปน้ำกับน้ำลายแตกอันนี้คลิปดองไหวเนาะตั้งแต่หมือน,นั้นไหลซดในส่งเอเอ็มแชนแนลนี่แหละก็เลยถ่ายคลิปตอนตำไหวบ่ได้ภาคบ่ได้บด่ได้อารุ่นนะ ฮ้าก็มีเวลาลุงก็เลยว่ามาตัดมาผากมึงเฮ็ดแล้วก็คิดอยากอีล่ะพี่น้องต่อมาเฮาก็มาตําบักพริกเนาะใส่ใจแป้งนัวน้ําตาลจรงนั้นก็บีบักนาวใส่บีบักนาวพุ่ีเบิดหน่วยนึงใส่มื้อนี้สิเอาแบบเผ็ดๆสมๆนจักนอยรสชาติแบบลงโตแงบักเลนนอยมานมาได้มื้อนี้2หน่วย3หน่วยนี่แหละแล้วก็ใส่มักเลนใหญ่ตําบักหุ่งแต่ละคลิปก็บ่ค่อยได้คือกันดอกทุกคนแบบ บบมีสูตรนะบบมีสูตรกระตวงบบมีสูตรนะมิแต่ว่าใส่ในใดแสบในใดอันนั้นก็จัดไปเลยมุมหัวเนี่ยจักหน่อยประแดกก็เป็นประแดกแม่บุญลำ้ำเหมือนเดิมค่ะ <c oughs> เจ้าเกาเจ้าเดิมมิแต่กินแต่ประแดกแม่บุญล้ำนี่แหละอันคู่มือนี่ค่ะเสร็จแล้วหนาตากระสิประมาณนี้แหละทุกคนเห <c oughs> ็นแบบนั้นหันเพชร <c oughs> นะหลังจากนั้นก็เอาตอนมาคุงใส่เลยจ้าบากได้ร้ายหนึงเต็มขูกกินสองคนณไดมื่นี้ เบิดเซยกินตะไลสดปทันดีจากนั้นเทากัยวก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 เสียงผากกะซมีเสียงกุบเสียงเกียดในเรื่องแนี้บ่งว่ามาแต่ทางใดยิ่งยินแต่เสียงทางปุยันโตมันจะเถื่อดอกดอว่าเขาค้างไหวแล้วมันหง่วงไปจักสำหรับหูคงเข้าเกษตรเรียบร้อยแล้วเปแต่แสงบหทุกคนน้ำลายแตกผาไปน้ำน้ำลายแตกไปน้ำทุกคนเอ้ย เลยเซ็นข้าวปุ่นมากเครื่องกิโลเนาะเอามากินก็ตำหมกงวายํำไร้แตกจ้ะพี่น้องวงคลภาคก็มีแต่แ,ตแบบขอจวดจะข้ามสองคำก่อนเด้อพี่น้องเมื่อน้สิไลสดแต่ว่าแอบกินกอนในจักสองสามคำเนาะคนที่วะเจ้าจข้องสองทีสิไลสดังยังโมมาสามัมกินลักกินกอนจะข้ามสองคำเสเียพเงทุกคนแซ่เสีบ,บอกเลยเลยว่าแบบ โด,น,ดนกินเธอหนึ่งแหงแสบแต่นี่เกือบกินย่เกือบจะว่าทุกมือแต่เปลี่ยนเมนูกินเนาะ